สวยง่ามมากๆนะครับพี่น้องครับลูกไส้ผู้หน่อยนะครับดยังการเดินทางเลยนะครับที่นี่เลยนะครับไปลูกล่างป้าถึงพระเจ้าค เอาแล้วเอาช่วงอกาีขึ้นนะครับ้ครับมุถึงได้วานี่ครับเทรนงาพี่น้องครับเลวปากไปเลยใส่ผู้หน่อยนะครับสุดยอดนะครับ เทวัลลูครับมาดเด็ดเทวัลลูมาดเด็ดของแกวัลลูกับลูกไส้ผู้หน่อยไปเลยทุกท่านครับเออผ่า,านครับพี่ <c oughs> นมอ <c oughs> ้ยบางเดียวแต่ว่าบอลล้ดับแจ้กบังได้ไ่นองมูลาดีดีต้องพากลับระชวนตรวจแว่นบ้าไรลยมือหนเมื่อานี้ให้ตอนเทียงนัคังมองไปข้กัสิเอรเียนเียนก็ดีมครับตีดตุ้งีีครับติดฐาน่าครับฐานครับผมเอาโอเคครับเจ็บตำองติดฐานครับนิดนดนิดนิดับไม่อไรโอเคครับขอบคุณครับท่านผูเทบุรุครับครับ ตอนนี้ยี่สิบเงรัเบามากมากนะครับยี่สิบหาสบเจ็วันนี้้าสามเจ็ดตอนนี้สองรอยสามสิบบอกยียสิบเขีเรับนไปเื่นันขียวนะครับพี่น้องครับคุณพ่อจะอยี่นมากากากี่นีมผมมาตามพ่อแม

บับับับนวมาใสแค่ไนไปไหนไปไาไหนไปไม่ห่ไนี่สบพัไไม่ใช่หน่นะี่เป็นดหลัไมคาบนเทออนไหาว่ที่ผสม่นี่าน่บ้าง 60ผ่านไปไม่ได้ข่าวเลย3เขียนแถยๆได้เขับไปได้เียมเดตดว10ผ่านไปง่านๆครัเผมครับคนเล่นผองู้บ้านะครับเล่ของเลอย่างมัด่านะะครับเมือนั่นมันโอนเมงโอนไปอึ้ง30แฝด10คะแนน